สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดใจคุยกับอีซัคเกี่ยวกับการย้ายทีมมาเป็นเดอะคล็อปอเล็กซานเดอร์ ตอนนี้มันเรียบร้อยแล้ว คุณเป็นนักเตะ Liverpool อย่างเป็นทางการรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยอดเยี่ยมมาก มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ แต่ผมมีความสุขสุดๆ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมของสโมสร และทุกสิ่งที่สโมสรแห่งนี้ยืนหยัดเพื่อมัน มันเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจและตั้งตารอคอยมากจริง ๆ
ตอนนี้มันจบแล้วนะ คุณเป็นนักเตะ Liverpool จริง ๆ แล้วนะ เวลาได้มองลงมาที่ตรานกลิเวอร์เบิร์ดบนเสื้อตัวเอง มันทำให้คุณรู้สึกยังไง
ความรู้สึกมันปนกันไปทั้งโล่งใจ ภูมิใจและมีความสุข ผมดีใจที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วและพร้อมกลับมาลงสนามอีกครั้ง ผมตื่นเต้นที่จะได้เจอเพื่อนร่วมทีม แฟนบอล และได้กลับไปเล่นฟุตบอลอีกครั้ง
ทำไมถึงเลือก Liverpool ทำไมสโมสรนี้ถึงใช่สำหรับคุณใช่ไหม
ผมว่ามันหลายปัจจัยทั้งสิ่งที่สโมสรกำลังสร้างต่อยอดบนรากฐานอันยิ่งใหญ่ ประวัติศาสตร์ที่สโมสรแห่งนี้มี และการได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ผมอยากสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ อยากคว้าแชมป์ นั่นคือแรงกระตุ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และผมรู้ว่านี่คือสถานที่ที่ใช่ที่สุดในการพัฒนาตัวเอง และช่วยทีมไปให้ถึงเป้าหมาย
หนึ่งในแรงจูงใจสำคัญคือคุณรู้สึกว่ามาที่นี่แล้วจะได้พัฒนาตัวเองใช่ไหม
แน่นอนเลยครับ ผมคิดว่านี่คือก้าวต่อไปของเส้นทางอาชีพ ผมดีใจมากที่ได้รับโอกาสนี้ และมีแรงกระตุ้นเต็มที่ที่จะทำให้มันออกมาดีที่สุด
ตอนนี้คุณโฟกัสไปที่การเล่นฟุตบอลล้วนๆใช่ไหม
ใช่ครับ มันเป็นซัมเมอร์ที่ยาวนานมาก แต่ผมมองไปข้างหน้า แล้วไม่สนใจอดีตอีกแล้ว ทุกอย่างจบแล้ว ตอนนี้ผมได้กลับมาทำในสิ่งที่รักที่สุด ซึ่งก็ตื่นเต้นสุดๆ ที่จะได้เริ่มอีกครั้ง
คุณเคยมาเล่นที่แอนฟิลด์สองครั้ง และยิงได้สองครั้งด้วย ความรู้สึกตอนเป็นคู่แข่งที่นี่เป็นยังไง
เล่นยากมากครับ ถึงผมจะมีผลงานส่วนตัวอยู่บ้าง แต่ในฐานะทีมเราก็แพ้ทั้งสองเกม มันเป็นสนามที่ยากจริงๆ บรรยากาศที่นี่พิเศษมาก ผมตื่นเต้นที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของมันแทนที่จะเป็นคู่แข่งแล้ว
คุณเคยดวลกับกองหลังอย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์ อิบราฮิมา โกนาเต้ มันเป็นความท้าทายแบบไหน
โอ้โห แน่นอนว่ายากสุดๆ เพราะเรากำลังพูดถึงหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในโลก มันท้าทายมาก แต่ผมชอบความท้าทายแบบนี้นะ ชอบที่จะได้เจอของจริงและทดสอบตัวเอง ผมสนุกทุกครั้งที่ได้เจอ Liverpool และก็หวังว่าการได้เล่นให้ Liverpool จะยิ่งดีกว่าเดิมเอง
แล้วการจะได้เล่นที่แอนฟิลด์ในฐานะนักเตะ Liverpool ล่ะ ตื่นเต้นแค่ไหน
ตื่นเต้นสุดๆเลยครับ ยากที่จะบรรยายเป็นคำพูด ต้องได้สัมผัสเองถึงจะเข้าใจ ทุกคนรู้ว่า Liverpool คืออะไร แฟนบอลมีความหมายแค่ไหน ผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้สัมผัสสิ่งนั้นด้วยตัวเอง
คุณอยากเพิ่มอะไรให้ทีมนี้
ทุกอย่างเลยครับ ผมคิดว่าผมมีหลายสิ่งที่สามารถพัฒนาได้อีก ผมเป็นกองหน้าแน่นอนว่างานหลักคือทำประตู แต่ผมอยากทำให้มากกว่านั้น และอยากช่วยทีมในทุกด้านเท่าที่ทำได้
คุณจะได้เล่นร่วมกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โกดี้ กักโป อูโก เอกิติเก้ และฟอริแอน เวียตส์ รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากครับคนพูดถึงนักเตะระดับโลกเลยนะนั่น ผมเคยเจอพวกเขาในฐานะคู่แข่ง และรู้ดีว่าพวกเขาเจ๋งแค่ไหน การได้อยู่ทีมเดียวกันถือว่าเยี่ยมมาก ผมแค่อยากจะเอาจุดแข็งของตัวเองเข้ามาเสริม และช่วยให้ทีมมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยม
ช่วงเบรกทีมชาติคุณจะไปสวีเดนอาจจะได้โอกาสเรียกความฟิต หวังว่าจะพร้อมสำหรับเกมกับเบอร์ลี่ใช่ไหม
แน่นอนครับ นั่นคือเป้าหมาย ถึงแม้ผมจะมีซัมเมอร์ที่ยากหน่อย ไม่ได้ลงเล่นจริง และซ้อมเต็มที่เท่าไหร่ ต้องประเมินกันอีกทีว่าผมพร้อมแค่ไหน แต่ผมอยากลงเล่นให้เร็วที่สุดแน่นอน
คุณเซ็นสัญญาแล้วเป้าหมายตลอดระยะเวลาในสัญญานี้คืออะไร
ผมอยากคว้าทุกแชมป์ครับ
พูดตรงๆแค่นั้นเลยใช่ปะ
ใช่ครับ นั่นแหละคือเป้าหมายผม
คุณเลือกเสื้อหมายเลขเก้ามันมีความหมายแค่ไหน
มีความหมายมากครับ มันเป็นเบอร์ที่มีตำนาน แน่นอนว่ามาพร้อมกับความกดดัน แต่ผมดีใจที่ได้รับโอกาสนี้ และผมมุ่งมั่นที่จะทำผลงานให้สมกับมัน
ตอนเห็นชื่อตัวเองกับหมายเลขบนหลังเสื้อครั้งแรกรู้สึกยังไง
มันสวยมากครับ สวยจริงๆ ครอบครัวผมก็พูดเหมือนกันว่ามันสวย มีสุขมาก เราทุกคนมีความสุขมาก
สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงแฟน Liverpool ที่รอคอยช่วงเวลานี้
แค่อยากจะบอกว่าผมดีใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่จริงๆ ผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้ลงสนาม และหวังว่าเราจะได้แบ่งปันช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมร่วมกันนะครับ
และทั้งหมดนี้คือการเปิดใจถึงความรู้สึกของผู้ชายคนนี้ อเล็กซานเดอร์ อีซัคค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณค่ะ